ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ปล่อยแถวขบวนรณรงค์ และร่วมดำเนินการปรับปรุงทางข้ามทางม้าลายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตาม
ลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าคนทุกคนเนี่ย นะฮะ ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่า นะครับ ไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรเป็นใคร จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ โดยมีนะฮะปภ.เนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายเลขาของศูนย์ความปลอดภัยถนนที่จะต้องชวน
2 และ 1 ครับ น้องๆนักศึกษาตอนนี้เคลื่อนแล้วนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทาสีขาวติด
แล้วนี่
เดี๋ยวเอาไปมันก็